วันนี้เรามาอยู่กันในบรรยากาศแบบ
มืดมืด
บุ๋ยบุ๋ย รู้จักบรรยากาศแบบบุ๋ยบุ๋ยไหมคะ
ใช่
บุ๋ยบุ๋ย
จากข่าวมืดค่ะ
สลัวสลัวใช่ไหม
ก็แปลว่าไฟดับใช่ไหมคะ
วันนี้มาม่าโอก็จะมาเล่าเรื่องบุ๋ยบุ๋ยให้ฟังเหมือนกันเซญ่ารู้จักเรื่องบุ๋ยบุ๋ยไหม
รู้
เรื่องอะไรอะ
เรื่องปีศาจ
ปีศาจไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องปีศาจ
เรื่องอะไรเล่า
เรื่องผี
ผีอะไรเล่า
ใช่วันนี้จะมามาจะมาเล่าเรื่องผีกระสือ
อ่า
ผีกระสือเนี่ยตอนกลางวันจะเป็นผู้หญิงแบบนี้แหละผมยาว หน้าตาสะสวย มีมือมีเท้าเหมือนคนปกติทุกอย่างเลยแต่ว่าจะอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมสุงสิงไม่ยอมพูดคุยกับใครแล้วก็จะไม่เจอใครด้วยพอดึกๆเขาก็จะออกหากินตอนที่เขานอนลงไป เขาจะออกหากินโดยวิธีไหนรู้ไหมคะ
ไม่รู้
เขาก็จะถอดหัว
อืม
เอาหัวกับไส้ที่เปื้อนเลือดห้อยตรงเตงตรงเตง มีหัวกับไส้ห้อยไป เพื่อออกไปหากินนอกบ้าน ตรงไส้ก็จะมีแสงอุบวับ อุบวับ อุบวับไปกินของสกปรกเขาชอบกินไส้สดๆที่เปื้อนเลือด แล้วก็ชอบกินที่สุดเลยคือรกเด็กเวลาบ้านไหนจะคลอดลูกเนี่ย
อืม
ผีกระสือก็จะไปเฝ้าหน้าบ้านเลย พอเขาคลอดลูกเสร็จเนี่ย เขาก็จะทิ้งรกไว้คนสมัยก่อนนะคะเขาก็จะทิ้งรกหรือฝังรกเอาไว้นอกบ้านแล้วผีกระสือก็จะรีบไปกินรกนั้นพอกินเสร็จแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหม
ปาก ใช่ค่ะ
มีจริงเลยใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีจริงเลยใช่ไหม
พอกินรกสดๆไส้สดๆแล้วปากก็จะเปื้อนเลือดและกระสือจะทำยังไงรู้ไหมคะ ก็จะเอาปากเนี่ยไปเช็ดกับ ผ้าที่ชาวบ้านตากค้างคืนเอาไว้ผีกระสือกลัวอะไรรู้ไหมคะ
กลัวคนเห็น
และผีกระสือกลัวหนามพุทราที่สุดเลยถ้าเกิดหนามนั้นไปเกี่ยวไส้ผีกระสือไส้ก็จะขาดเซญ่ารู้ไหมว่าผีกระสืออ่ะจะถ่ายทอดให้กับทายาทคนต่อไปยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ อยากรู้ไหมอ่ะ จะสืบทายาทคนต่อไปด้วยการ ให้กินน้ำลาย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
จะกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
เซญ่า ดูกล้องดิ เฮ้ยน่ากลัวมาก กลัวตัวเองอ่ะ
เราจะมาเล่าเรื่องผีกระสือให้ฟัง
กลัว